สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็มารับชม ช้างสุดหล่อของเรานะครับ พลายคือนะครับผม กับควานคุณอาเวนะครับ นี่ฮะ พลายคืองาหักนะครับผม เป็นช้างที่อายุเยอะนะครับ เป็นจ่าฝูงเลยเชือกนี้นะ เชือกไหนเห็นก็ต้องกลัวนะครับ แล้วก็เป็นช้างที่รักสันโดษด้วยนะครับ ชอบอยู่เชือกเดียวนะครับ ไม่เข้ากับเพื่อนฝูงนะครับ เชือกนี้ งัดมาทุกเชือกแล้วนะฮะ ประวัติเขานี่เคยทำช้าง ช้างพลายก็หลายหนนะครับ นับได้ก็ประมาณสามหรือสี่ครั้งได้นะครับ คือไล่ช้างพลายเลยนะครับ เชือกอื่นนะครับ หลายตัวแล้วนะครับ เข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะครับ เชือกนี้ หลังๆมานี้ก็ช้างพังนะครับ บัวขาวของเราก็โดนมาแล้วนะ เมื่อก่อนเรามีช้างแหย่งนะครับ คือเรารับนักท่องเที่ยวนะครับ คือทยอยกันไปรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ไล่ขวิดเขาเลยนะครับ เชือกนี้ ก็ ก็มีที่มาคำว่า เป็นช้างที่รักสันโดษครับ ไม่เข้ากับฝูงนะครับ เชือกนี้เชือกเดียวนะครับ ดูเชือกอื่นนะ เวลาอาบน้ำนี่เชือกอื่นจะไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยนะครับ เนื่องจากเขากลัวเขาจะอารมณ์เสีย จะไล่ขวิดนะครับ เพราะประวัติเขาเคยไล่ขวิดเชือกอื่นนะครับ ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้นะครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะฮะ คือไม่ไว้ใจนะครับผม เขาอยากจะขวิดก็ขวิดเลยนะ เชือกนี้ตามใจตัวเองนะ พลายคือของเรานะครับ งาก็หักนะครับ หักปีนี้เองนะครับผม แทงเสาเสาโลงตัวเองนะครับ หักเลยนะครับ นี่สวยมากนะครับผม พลายคือนะครับ ก็อายุเยอะนะครับ เชือกนี้ก็ เมื่อก่อนควานเขาบอกห้าสิบกว่านะครับผม อายุห้าสิบกว่าแล้วนะครับ เนี่ย วันนี้ก็เดินออกกำลังกายนะครับ ก็อาบน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณช้างอาบน้ำนะครับ เป็นโรงนะครับ นี่สี่โรงนะครับผม เป็นโรงช้างนะครับ สี่ สี่ห้องนะครับผม ช้างสี่เชือกนะครับ สามารถอาบพร้อม พร้อมเดียวกันเลยนะครับ ถ้าไม่ ถ้าถูกกันนะครับผม จะเป็นห้องใหญ่ๆเลยสำหรับช้างนะครับ งาสวยนะครับ โอ้โห พี่ควานเขาขัดหน่อยอืม โอ้โหเนี่ยงาหักนะครับ งาเขายาวนะ สวยนะครับนี่เป็นช้างสวยมากนะครับ งาโค้งสวยนะครับ หักไปนี่ไปสิบกิโลกว่านะครับ ที่หักไปนะ ครึ่งหนึ่งนะฮะ งาใหญ่มาก โอ้โห นี่นะครับพลายขือนะฮะ สุดหล่อ อายุเยอะนะครับผม แต่ก็ยังทรงความหล่ออยู่นะครับ ควานก็จะเสียงดังหน่อยนะครับผม อาบน้ำให้ช้างครับทุกเช้านะครับผม หลังจากเดินออกกำลังกายก็ มาอาบน้ำนะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่หลักกินหญ้าต่อนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นช้างแหย่งนะครับ ช้างเราที่นี่ครับ แต่ละเชือกนะครับ เป็นช้างแหย่ง หลังจากอาบน้ำเสร็จนะฮะ ก็จะเดินกลับนะครับ จาก กลับที่หลักของเขานะครับผม สุดหล่อมากนะครับ ดู นี่ พลายขือนะครับผม โอ้โหนะ ก็จะมาถูตัวนะครับ ถูตัวหลังจากอาบน้ำนะครับ คัน โอ้โหเขย่าเลยนะนี่ไพออสก็ชอบมาถูตรงนี้นะครับผม ไม่แปลกใจนะครับว่าแต่ละเชือกทำไมชอบถูต้นไม้ต้นนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากอาบน้ำก็จะมีต้นเดียวนะครับ ที่อยู่จุดจุดนี้นะครับ จุดผ่าน จุดเดินผ่านนะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ โค้งสวยนะครับ งาใหญ่มาก โอ้โหต้นไม้จะล้มไหมครับผม ไม่ล้มนะครับคือเรา ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไพออสเราตัวใหญ่กว่านะครับ นี่ถูตัวนะครับผม ก็สุขภาพดีนะครับ ไม่ได้เจ็บป่วยนะครับ ปลายคือนะครับผม ปีนี้ไม่ได้ตกมันนะฮะ ปีนี้ ควานไม่ให้ตกมันนะฮะ ให้อยู่แบบพอดีนะครับผม ก็อันตรายนะครับ บางทีช้างตกมันนะฮะ นี่ครับ กลับไปดูที่หลักนะครับผม ไปดูหน่อยนะ ดูเขาจับหญ้าหน่อย ควานเขาจะเสียงดังหน่อยนะครับผม เป็นควานที่ชอบเสียงดังนะ เป็นติดเป็นนิสัยไปแล้วนะฮะ บางคนนี่เสียงดังแต่ใจดีนะครับผม อย่าคิดว่าควานเขาเสียงดังแล้วเขาจะเป็นคนนิสัยไม่ค่อยดีนะ เขารักช้างนะครับผม เพียงแต่เขาใช้เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เป็นบางคนนะครับ บางคนก็เสียงเบา บางคนก็เสียงดังนะ ดูเขาหอบหญ้านะ ควานใช้ให้หอบหญ้าไปกินที่หลักหน่อยนะ แบกไม่ไหวนะ เขามีงานะครับ สามารถหอบได้นะครับ ดูครับ นี่นะครับผม <laughs> นู่นไงลงลงไพคือจะเป็นอยู่ที่โรงนะครับผม โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับผมดูครับ นี่ไปดูหน่อยนะครับ ที่อยู่ของไพคือนะครับ ดู นี่ไง นี่นะครับผม ก็จะเป็นหลักของเขานะครับผมเป็นโรงใหญ่ๆเลยนะครับนี่ โรงนี้ก็ซ่อมมาหลายหนแล้วนะครับผมเนื่องจากไพคือเรา บางทีก็งัดโรงนะครับผมนะ คิดอยากจะเล่นโรงก็งัดโรงเลยนะครับ ก็นี่นะครับผมนี่ฮะก็หลังจากอาบน้ำเดินออกกำลังกายแต่เช้าก็มาผูกไว้ครับกินหญ้าต่อนะครับผม ไปคือเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับเย็นมาก็ไปอาบน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่หลักนะครับ หลักเขาก็จะมีน้ำตลอดนะน้ำอยู่ตรงนี้นะ นี่ ดูครับยังทรงความหล่ออยู่เลยนะครับ ภาพดีนะครับไผ่คือของเรานะครับ อืมดูครับ งาเขาใหญ่มากนะครับผม อันนี้เขานอนตรงนี้ตลอดเลยทำให้งาเขาเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งนะครับผม เพราะงาเขาโค้งเวลาเขานอนนะ แล้วเขายืนขึ้นนะครับเวลาเขาลุกอะไรประมาณนี้ก็จะ ถู ถู ปูนซีเมนต์นะครับทีนี้เราเทปูนนะครับผมจะทำให้เขาไม่แฉะนะครับ แล้วก็ดินเขากบข้างบนนะครับผม ก็จะทำให้งาเขานี่เสียเยอะเลยนะครับ แต่ก็งาใหญ่อยู่ดีนะครับผม ถึงแม้จะเสียไปครึ่งหนึ่งนะ ด้านข้างนะครับ ก็จะเสียไปครึ่งหนึ่ง นี่ด้านข้างของงาของเขานะครับผม นี่พลายคือนะครับ ดู งาโค้งสวยนะครับ อายุเยอะนะฮะ เป็นช้าง นานแล้วครับ อยู่นี่ นี่พี่ควานครับ พี่อาเวนะครับ อาเวสุดหล่อนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับ นะเวเนาะ ง่ายสุดหล่อ
Angang emo engo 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 engo.
<laughs> ดูดิ ไม่สนใจเราเลยเนี่ย ดูดิ ควานนี่ ดู ไปละ ทิ้งให้เรามาอยู่กับช้างเลยดู โอเคนะครับ ดีเขามีหญ้านะ อ่า ปกตินะพลายคือนี่คือเรา ถ้าเราอยู่ตรงนี้เขาจะไม่ชอบคนอื่นนะ เขาจะโดดใส่นะครับ <laughs> คือโรงก็จะเสียบ่อย ใครที่เข้ามาแล้วก็บางทีไม่รู้จักนี่เขาจะโดดใส่หมดนะฮะ ทำโรงตัวเองนะครับ โอเคนะครับผม ก็วันนี้นำมารู้จักกับพลายคือนะครับ คือรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ พลายคือเราก็สบายดีนะครับผม นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับ อร่อยเลยนะครับผม สบายมากนะครับพลายคือ โอเคครับ สวัสดีนะครับ